เช้าแล้ว ทำตัวเหมือนเป็นสาวๆเลยเธอ ฉันเนี่ย ทำไมรู้ไหม ได้นอนตี 2มาทำงานก่อน8 โมง ใช้เวลาไม่ถึง6 ชั่วโมงในการ ไม่ใช่แค่นอนอะเอาใหม่ ในการปฏิบัติประพฤติทำกิจวัตรของตัวเองทุกอย่าง ก่อนที่ จะมาดำเนินการในชีวิตประจำวัน อายุเท่าไหร่เนี่ยกูเนี่ย โอเค มันแปลว่าอะไรรู้ไหม มันแปลว่า เมื่อวานยังไม่ได้ตัดลงนะจ๊ะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเช้านี้แหละ แจกข้อสอบเสร็จจะตัดลงนะจ๊ะ จ้ะ โอเค เท่านี้แหละ จวบจวบ วันนี้ฮาโลวีนเขาเรียกว่าวันปล่อยผี ก็ ต้องไปปล่อยผีสักหน่อยหนึ่งค่ะ ก็เบาๆ หาอะไรกินข้างล่างนิดหน่อย เหมือนคนขี้เหงาอะ อยู่คนเดียวก็หาอะไรออกไปทำทั่ว กลับบ้านแล้วก็ค่อยว่ากัน จะนอนเงียบๆเหงาๆคนเดียว เหมือนเดิม โอเค กลับละ ได้บรรยากาศดีแว้นมา ขี่มอไซค์ กี่ปีแล้วที่ไม่ได้ใช้มอไซค์
มาจากไหน
หัวพันกันจังเลยเนี่ย <laughs> เป็นหย่อยๆๆเต็มเลย อาหารเย็นวันนี้แถมได้ข้าวของวันพรุ่งนี้มาด้วย น่ารัก ตุนไว้เลย พรุ่งนี้จะได้มีข้าวกิน หุย หก โอเค โอเค เดี๋ยวเคลียร์ก่อน หกเฉย โอ้โห ปิดไฟแล้วก็เลยไม่ได้บอกเลยว่าจะนอน วันนี้ได้คุยกับหลานยาวเลย จนลืมอาบน้ำเลย อาบน้ำทีก็มืดละ นอนก่อนต้องพักผ่อน อดหลับอดนอนมานานละ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ เส้นคอตึงกันเลยทีเดียว ฝันดีทุกคน